อืม อืม ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้โอ้ ทำไมรักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับ
ความรักของเราผมคิดว่าเป็นเรื่อง พรหมลิขิตครับเพราะว่า เรา เจอกันมาตั้งแต่เด็กครับแล้วก็มีช่วงที่ห่างไปแต่เราก็ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างครับที่ทำให้เราโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้ง คุยกันอีกครั้ง แล้วก็เรียนรู้กัน จนวันหนึ่งเราก็ แต่งงานกันครับ
คู่เราก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ก็ มีอะไรก็แชร์กันทุกเรื่อง แล้วก็เรื่องไหนที่เราไม่เข้าใจกันเราก็พยายามปรับจูนเข้าหากัน แล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้เรารักกันมากขึ้นนะคะ เมื่อเราปรับจูนเข้าหากัน
ชีวิตและลมหายใจ เธอมีหลากล้านเม็ดทรายทะเล อยู่บน ร่างกาย
เขาก็ดูแลผมอย่างดีครับแล้วก็ ทำให้ผมปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ แล้วก็ เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะครับทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีครับแล้วเขาก็ไม่ได้ ห่างไปไหนครับเขาก็ยังอยู่เคียงข้างกันอยู่ครับ ก็ถึงเป็นความประทับใจของตัวเขาครับ
ก็ประทับใจเพราะว่าเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ก็คือชอบเรายังไงก็ยังแบบชอบเราอยู่ยังแบบไม่ไปไหนค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก็จะอยู่ข้างๆคอยให้คำปรึกษา ทำให้เราแบบสบายใจขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แย่แค่ไหนเราก็ปรึกษาเขาทำให้เราแบบ มีกำลังใจแล้วก็สบายใจขึ้นค่ะ
แล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ
ครับก็ ผมก็มั่นใจแล้วก็ ในตัวเขาครับแล้วก็เราก็ชอบเขามานานแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วครับต้อง ไม่อยากจะเสียเวลาอีกต่อไปครับก็อยากจะอยู่ร่วมกัน ในทุกๆวันเจอกันทุกๆเช้าครับ ก็เลยตัดสินใจขอเขาแต่งงานครับ
คบกันมาสักพักหนึ่งค่ะ ก็คิดว่าเข้าใจกันในทุกๆเรื่องแล้วเขาก็ วันที่มาขอค่ะ เขาก็คุกเข่าลงไปแล้วก็ถามว่าแต่งงานกันไหม ก็คิดว่าคนนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นคู่ชีวิตตลอดไป
ทั้งฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอและฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอ ดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอและฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอจะเป็นคนที่ฉันยกใจ เก็บไว้ เก็บไว้เธอผู้เดียว